แปด ตรงนี้เป็นอะไร ใช่ใช่ ถูกต้อง เปิดดิเปิดดิ เปิดดิ คุณ ถ้าผมรื้อผมรื้อกระจุยเลยแต่ถ้าพี่สาร สำนวน
ผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ มีสิทธิพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ มีสิทธิแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมที่สามารถดำเนินการได้โดยสะดวกและไม่มีการขัดขวางการจับหรือการควบคุมครับ ครับ ครับขออนุญาตให้
ทีนี้ เปิดดิ เปิดดิ คุณ ทิศพลนะ ระวะ ปกรณ์นะซองอะไรเปิด อ่าเปิดนะครับเปิด อ่าวางกับพื้นเลย วางกับพื้น พี่ออกมาเลยคุณพี่มาเลยพี่